นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเนาะการใช้น้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับของฟองคำฟาร์มเนี่ยในการดูแลต้นลำไยนะครับผมในหลายๆช่วงนะครับมีหลายท่านอาจจะสงสัยว่าน้ำหมักมูลไส้เดือนของเฮานะฟองคำฟาร์มนะครับสามารถใช้กับต้นลำไยในช่วงไหนได้นะครับผมวันนี้นะครับผมนะครับจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผม สวัสดีครับผม ผมนะครับ นายกฤษฎา สุต๋านะครับหรือว่าเก้เนาะเป็นเจ้าของนะครับฟองคำฟาร์มนะครับแล้วก็เจ้าของเพจ ฟองคำฟาร์มน้ำหมักมูลไส้เดือนสำหรับการฟื้นฟูบำรุงต้นลำไยและก็ป้องกันผลลำไยแตกนะครับผมสรุปนะครับผมน้ำหมักมูลไส้เดือนของฟองคำฟาร์มนะครับจะสามารถนะครับใช้กับต้นลำไยในช่วงเวลาไหนได้พ่องนะครับผม นะครับหนึ่งนะครับผม จะสามารถใช้กับต้นลำไย ที่ทรุดโทรมได้นะครับผม นะครับ น้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับก็จะเข้าไปช่วยในการบำรุงและฟื้นฟูต้นลำไยโทรมให้กลับมามีสภาพสมบูรณ์และแข็งแรงได้นะครับผมสองนะครับผมใช้ในช่วง ทำการเตรียมต้นเตรียมใบนะครับผมหรือ หลังเก็บผลผลิตเสร็จหรือหลังตัดแต่งกิ่งเสร็จนะครับผมก็จะช่วยเร่งในการผลิใบนะครับผมแล้วก็ดูแลใบนะครับของใบลำไยนะครับให้มีใบที่สมบูรณ์และต้นที่สมบูรณ์พร้อมสำหรับการทำสารในรอบต่อไปได้นะครับผมสามนะครับผม จะใช้ในช่วงเปิดตาดอกนะครับผม น้ำหมักมูลไส้เดือนก็จะเข้าไปช่วยทำให้ ดอกนะครับ จ้อดอกของของต้นลำไยนะครับมีความสมบูรณ์นะครับผม สี่นะครับผม ก็จะใช้ในช่วงยืดช่อนะครับผมนะครับจะทำให้จ้อยาวนะครับจ้ออ้วนนะครับผมทำให้จ้อดอกนะครับสามารถดูแลผลลำไยได้ดีนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับคือห้านะครับผม ใช้ในช่วง ติดผลนะครับผม ประมาณนะครับดอกดอกร่วงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือผลลำไยมีขนาดประมาณเท่าหัวไม้ขีดไฟนะครับก็สามารถ พ่นน้ำหมักมูลไส้เดือนเพื่อดูแลผลลำไยนะครับให้มีควันเหนียวนะครับผมให้มี เปลือกหนานะครับผมนะครับ หลังจาก ดูแลไปเรื่อยๆนะครับผมไปจนถึงก่อนเก็บผลผลิตนะครับผม ผลลำไยนะครับก็จะมีลักษณะเปลือกที่หนาและลดอัตราการแตกของผลลำไยได้ค่อนข้างมากนะครับผม นะครับ
เพราะทุกรอยยิ้มของเกษตรกรคือความสุขของเรา ฟองคำฟาร์ม เพราะเราใส่ใจในการปลูก